มหากรุณาสมาปัตติญาณของพระตถาคตเป็นไฉน พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้แล้ว ทรงพิจารณาเห็นอยู่ด้วยอาการเป็นอันมาก จึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์ คือพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้แล้ว ทรงเห็นอยู่ว่า โลกสันนิวาสอันไฟติดโชนแล้ว จึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้ว ทรงเห็นอยู่ว่า โลกสันนิวาสยกพ้นแล้ว โลกสันนิวาสเคลื่อนพ้นแล้ว โลกสันนิวาสเดินผิดแล้ว โลกอัญชลานำเข้าไปมิได้ยั่งยืน โลกไม่มีที่ต้านทาน ไม่เป็นใหญ่ โลกไม่มีอะไรเป็นของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป โลกพร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสแห่งตัณหา โลกสันนิวาสไม่มีที่ต้านทาน โลกสันนิวาสไม่มีที่เร้น โลกสันนิวาสไม่มีที่พึ่ง โลกสันนิวาสไม่เป็นที่พึ่งของใคร โลกสันนิวาสฟุ้งซ่านไม่สงบ โลกสันนิวาสมีลูกศร ถูกลูกศรเป็นจำนวนมากเสียบแทงแล้ว ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะถอนลูกศรทั้งหลายของโลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสมีความมืดตื้อคืออวิชชาปิดกั้นไว้ ถูกใส่เข้าไปในกรงกิเลส ใครอื่นนอกจากเรา ซึ่งจะแสดงธรรม เป็นแสงสว่างแก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสตกอยู่ในอำนาจอวิชชา เป็นผู้มืด อันอวิชชาหุ้มห่อไว้ ยุ่งดังเส้นด้าย พันกันเป็นกลุ่มก้อน นุงนางดังหญ้าปล้อง หญ้ามุงกระต่าย ไม่ล่วงพ้นสงสาร คืออบาย ทุคติและวินิบาต โลกสันนิวาสถูกอวิชชามีโทษเป็นพิษ แทงติดอยู่แล้ว มีกิเลสเป็นโทษ โลกสันนิวาสรกชัฏ ด้วยราคะโทสะและโมหะ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยสางรกชัฏ ให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสถูกกองตัณหาสวมไว้ โลกสันนิวาสถูกข่ายตัณหาครอบไว้ โลกสันนิวาสถูกกระแสตัณหาพัดไป โลกสันนิวาสถูกตัณหาเป็นเครื่องคล้องคล้องไว้ โลกสันนิวาสซ่านไปเพราะตัณหานุสัย โลกสันนิวาสเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะตัณหา โลกสันนิวาสเร่าร้อนด้วยความเร่าร้อนเพราะตัณหา โลกสันนิวาสถูกกองทิฏฐิสวมไว้ โลกสันนิวาสถูกข่ายทิฏฐิครอบไว้ โลกสันนิวาสถูกกระแสทิฏฐิพัดไป โลกสันนิวาสถูกทิฏฐิเป็นเครื่องคล้องคล้องไว้ โลกสันนิวาสสั้นไปเพราะทิฏฐานุสัย โลกสันนิวาสเดือดร้อนด้วยความเดือดร้อนเพราะทิฏฐิ โลกสันนิวาสเร่าร้อนด้วยความเร่าร้อนเพราะทิฏฐิ โลกสันนิวาสไปตามชาติ โลกสันนิวาสซมซานไปเพราะชรา โลกสันนิวาสถูกพยาธิครอบงำ โลกสันนิวาสถูกมรณะห้ำหั่น โลกสันนิวาสตกอยู่ในกองทุกข์ โลกสันนิวาสถูกตัณหาซัดไป โลกสันนิวาสถูกกำแพงคือชราแวดล้อมไว้ โลกสันนิวาสถูกบ่วงมัจจุคล้องไว้ โลกสันนิวาสถูกผูกไว้ด้วยเครื่องผูกเป็นอันมาก คือเครื่องผูกคือราคะ โทสะ โมหะ มานะ ทิฏฐิ กิเลส ทุจริต ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยแก้เครื่องผูกให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสเดินไปตามทางแคบมาก ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยชี้ทางสว่างให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสถูกความกังวลเป็นอันมากพัวพันไว้ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยตัดความกังวลให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสตกลงไปในเหวใหญ่ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยฉุดโลกสันนิวาสนั้นให้ขึ้นพ้นจากเหวเป็นไม่มี โลกสันนิวาสเดินทางกันดารมาก ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยให้โลกสันนิวาสนั้นข้ามพ้นทางกันดารได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาสเดินทางไปในสังสารวัฏใหญ่ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยให้โลกสันนิวาสนั้นพ้นจากสังสารวัฏได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาสกลิ้งเกลือกอยู่ในหล่มใหญ่ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยฉุดโลกสันนิวาสนั้นให้พ้นจากหล่มได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาสติดอยู่ในเปลือกตมใหญ่ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยฉุดให้โลกสันนิวาสนั้นพ้นจากเปลือกตมใหญ่เป็นไม่มี โลกสันนิวาสร้อนอยู่บนเครื่องร้อนเป็นอันมาก ถูกไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ ทุกข์ โทมนัส อุปายาสครอบงำไว้ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยดับไฟเหล่านั้น ให้แก่โลกสันนิวาสนั้นได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาสทุรนทุรายเดือดร้อนเป็นนิจ ไม่มีอะไรต้านทาน ต้องรับอาชญาต้องทำตามอาชญา โลกสันนิวาส ถูกผูกด้วยเครื่องผูกในวัฏฏะปรากฏอยู่ที่ตะแลงแกง ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยโลกสันนิวาสนั้นให้หลุดพ้นได้เป็นไม่มี โลกสันนิวาสไม่มีที่พึ่ง ควรได้รับความกรุณาอย่างยิ่ง ใครอื่นนอกจากเราผู้จะช่วยต้านทานให้แก่โลกสันนิวาสนั้นเป็นไม่มี โลกสันนิวาสถูกทุกข์เสียบแทงบีบคั้นมานาน โลกสันนิวาสติดใจกระหายอยู่เป็นนิจ โลกสันนิวาสเป็นโลกบอดไม่มีจักษุ โลกสันนิวาสมีในตาเสื่อมไป ไม่มีผู้นำ โลกสันนิวาสแล่นไปสู่ทางผิด หลงทางแล้ว ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยพาโลกสันนิวาสนั้นมาสู่ทางอริยะเป็นไม่มี โลกสันนิวาสแล่นไปสู่ห้วงโมหะ ใครอื่นนอกจากเรา ผู้จะช่วยฉุดโลกสันนิวาสนั้นให้ขึ้นจากห้วงโมหะเป็นไม่มี โลกสันนิวาสถูกทิฏฐิสองอย่างกุ้มรุม โลกสันนิวาสปฏิบัติผิดด้วยทุจริตสามอย่าง โลกสันนิวาสเต็มไปด้วยกิเลสเครื่องประกอบ ถูกกิเลสเครื่องประกอบสี่อย่างประกอบไว้ โลกสันนิวาสถูกกิเลสผูกไว้ด้วยเครื่องผูกสี่อย่าง โลกสันนิวาสถือมั่นด้วยอุปาทานสี่ โลกสันนิวาสขึ้นสู่คติห้า โลกสันนิวาสกำหนัดอยู่ด้วยกามคุณห้า โลกสันนิวาสถูกนิวรณ์ห้าทับไว้ โลกสันนิวาสวิวาทกันอยู่ ด้วยมูลเหตุวิวาทหกอย่าง โลกสันนิวาสกำหนัดอยู่ด้วยกองตัณหาหก โลกสันนิวาสถูกทิฏฐิหกกลุ่มรุมแล้ว โลกสันนิวาสซ่านไปเพราะอนุสัยเจ็ด โลกสันนิวาสถูกสังโยชน์เจ็ดเกี่ยวคล้องไว้ โลกสันนิวาสฟูขึ้นเพราะมานะเจ็ด โลกสันนิวาสเวียนอยู่เพราะโลกธรรมแปด โลกสันนิวาสเป็นผู้ดิ่นลงเพราะมิจฉตะแปด โลกสันนิวาสประทุษร้ายกันเพราะบุรุษโทษแปด โลกสันนิวาสมุ่งร้ายกันเพราะอาฆาตวัตถุเก้า โลกสันนิวาสพองขึ้นเพราะมานะเก้าอย่าง โลกสันนิวาสกำหนัดอยู่เพราะธรรมอันมีตัณหาเป็นมูลเก้า โลกสันนิวาสย่อมเศร้าหมองเพราะกิเลสวัตถุสิบ โลกสันนิวาสมุ่งร้ายกันเพราะอาฆาตวัตถุสิบ โลกสันนิวาสประกอบด้วยอกุศลกรรมบทสิบ โลกสันนิวาสถูกสังโยชน์สิบเกี่ยวคล้องไว้ โลกสันนิวาสเป็นผู้ดิ่งลงเพราะมิจฉัตตะสิบ โลกสันนิวาสประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิมีวัตถุสิบ โลกสันนิวาสประกอบด้วยสักกายทิฏฐิมีวัตถุสิบ โลกสันนิวาสต้องเนิ่นช้าเพราะตัณหาเครื่องให้เนิ่นช้าร้อยแปด พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายผู้ตรัสรู้แล้ว ทรงพิจารณาเห็นว่า โลกสันนิวาสถูกทิฏฐิหกสิบสองกุ้มรุม จึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์ พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลาย ผู้ตรัสรู้แล้วทรงพิจารณาเห็นว่า ก็เราแลเป็นผู้ข้ามได้แล้ว แต่สัตว์โลกยังข้ามไม่ได้ เราเป็นผู้พ้นไปแล้ว แต่สัตว์โลกยังไม่พ้นไป เราทรมานได้แล้วแต่สัตว์โลกยังทรมานไม่ได้ เราสงบแล้วแต่สัตว์โลกยังไม่สงบ เราเป็นผู้เบาใจแล้วแต่สัตว์โลกยังไม่เบาใจ เราเป็นผู้ดับรอบแล้วแต่สัตว์โลกยังไม่ดับรอบ ก็เราเป็นผู้ข้ามได้แล้วจะช่วยให้สัตว์โลกข้ามได้ด้วย เราเป็นผู้พ้นไปแล้วจะช่วยให้สัตว์โลกพ้นไปด้วย เราทรมานได้แล้วจะช่วยให้สัตว์โลกทรมานได้ด้วย เราเป็นผู้สงบแล้วจะช่วยให้สัตว์โลกสงบด้วย เราเป็นผู้เบาใจแล้วจะช่วยให้สัตว์โลกเบาใจด้วย เราเป็นผู้ดับรอบแล้วจะช่วยให้สัตว์โลกดับรอบด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งหลายผู้ตรัสรู้แล้วทรงพิจารณาเห็นดังนี้ จึงทรงแผ่พระมหากรุณาไปในหมู่สัตว์ นี้เป็นมหากรุณาสมาปัตติญาณของพระตถาคต